อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีมาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด มีการจัดงานวีรกรรมท่านท้าวสุรนารีเป็นงานใหญ่ประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นี่เป็นเป็นการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ที่มีการ ศึกษามามีการบอกเล่ามานะครับ เพราะฉะนั้นหากจะมี คนที่คิดว่าข้อเท็จจริงมันแตกต่างจากที่เรารับทราบมาเนี่ยผมคิดว่าคนในจังหวัดคนในสังคมเองก็พร้อมที่จะรับข้อมูลใหม่ๆแต่ต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนที่มาหักล้างกันไม่ใช่เอาความรู้สึกแล้วมาบอกว่ามันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้โดยไม่มี หลักฐานต่างๆนี่ผมคิดว่าพวกเราถือว่าเรายังรับไม่ได้ตรงนี้ครับ
การดำเนินการของเราจะดำเนินการยังไงคะท่านผู้ว่า
ครับคือเนื่องจากในข้อกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีคนที่เสียหายตอนนี้ทาง มอบหมายทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไปติดต่อกับลูกหลานคุณย่าโมนะครับเพื่อในฐานะที่เป็นผู้เสียหายโดยตรงว่าท่านเหล่านั้นจะมี จะมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะแต่ในส่วนของจังหวัดเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงในทางกฎหมายแต่เราคิดว่าเรื่องอย่างนี้มันกระทบกระเทือนความรู้สึกของ ลูกหลานย่าโมชาวนครราชสีมาเราก็จะทำหนังสือ ท้วงติงไปที่ทางรายการให้รายการ ได้รับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้มีการตรวจสอบก่อนที่จะออกข่าวหรือว่าเผยแพร่รายการตรงนี้นะครับแล้วก็
อืม
หากเป็นรายการที่คิดว่าไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็ควรจะออกมา รับผิดชอบมาแสดงความรับผิดชอบมาขอโทษพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาในเรื่องอย่างนี้ครับ
อืมเขาควรมาถึงที่เลยไหมคะท่านหรือว่าออกอากาศ เฉยๆการขอโทษเนี่ย
ผมคิดว่านี่คงไม่เป็นไรฮะคงอะไรเป็นกระบวนการคงไม่เป็นไรนะฮะครับผมเพียงแต่ว่าเอ่อ
อืม ค่ะ
คือในเมื่อถ้าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนผมคิดว่าอย่ากล่าวอ้างลอยๆอ้างความรู้สึกอย่างนี้ผมคิดว่าคนนครราชสีมาก็คงไม่สบายใจครับผม
อืมเราจะทำหนังสือไปถึงรายการเมื่อไหร่อะไรยังไงคะท่านผู้ว่า
คือคือวันนี้นะฮะวันนี้เราก็จะทำหนังสือไปถึงทางรายการเดี๋ยวทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดก็จะไปร่างหนังสือมาครับผม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนตรงนี้มันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
เออผมคิดว่าคงคงไม่ถึงขนาดนี้พี่น้องชาวนครราชสีมาก็มีความเข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าเอ่ออะไรที่เอ่อมากระทบความรู้สึกของคนที่ที่ที่สิ่งที่คนเคารพนับถือก็เป็นทุกสังคมฮะถ้าเราไปกระทบกับสิ่งที่เขาเคารพนับถือเอ่อแล้วโดยไม่มีเหตุมีผลเนี่ยผมคิดว่าคนในคนคนที่ อยู่เอ่อคนที่อยู่ในสังคมนั้นก็คงจะไม่พอใจแต่คนนครราชสีมามีเหตุมีผลครับ
ค่ะท่านคะโดยชาวโคราชเองไม่สามารถเอาผิดได้เหรอคะ
ในข้อกฎหมายมาตรวจสอบแล้วว่ากรณีอย่างนี้มันจะต้องเป็น ผู้ได้รับผลกระทบหรือทายาทนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยจะให้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดไปพูดคุยกับลูกหลานคุณย่าโมย่าบุญเหลือครับ
อืม ยังยังเหลืออยู่ไหมคะท่านลูกหลานท่านย่าโม
ยัง ยังยังยังมีอยู่ครับยังมีอยู่จะไปที่บ้านที่เป็นบ้านของคุณย่าโมซึ่งตกทอดกันมาที่ที่ตอนนี้มีคนอยู่อาศัยอยู่ครับ
อืม อืม ท่านผู้ว่าคะนอกจากนอกจากเรื่องของการพูดลบหลู่แล้วเนี่ยยังมีคนที่ก่อนหน้านี้เอาหน้าท่านย่าโมไปใส่บ้างอะไร จะเราจะดำเนินการไปพร้อมกันเลยไหมคะ
ครับอย่างก่อนๆนี้เราถือว่าเป็นที่อนุสาวรีย์นะฮะซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเราก็ถือว่าเป็นสมบัติของทางจังหวัดเราก็มีการไปแจ้งความแต่ตำรวจก็ สืบอยู่หาตัวคนที่โพสต์ไม่ยังไม่ได้นะฮะแต่แต่ในกรณีนี้เป็นการ
ค่ะ
เป็นการเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้กระทำต่อวัตถุเป็นการพูดเป็นการเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรล่ะฮะให้ให้ความเหมือนกับว่าบิดเบือนประวัติศาสตร์ที่เรารับรู้รับทราบนะฮะก็เลยต้องดำเนินการอีกอีกกรณีหนึ่งครับ
อืม อืมวันนี้ชาวโคราชเราควรจะยังไงคะเห็นมีคือนอกจากกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มอะไรจะลุกฮือแล้วเนี่ย คนโคราชหลายๆคนก็แบบไม่พอใจค่ะท่านผู้ว่า
ครับผมคิดว่าชาวโคราชเองเราเองแสดงออกถึงความไม่พอใจนะฮะแต่ทางจังหวัดจะเป็นผู้แทนในการ เรื่องของคดีนะฮะแล้วจังหวัดจะเป็นผู้แทนในเรื่องของการทำหนังสือท้วงไปทางรายการให้รายการรับผิดชอบต่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือให้ใจเย็นๆก่อนเนาะว่า
ครับผมชาวโคราชผมคิดว่าชาวโคราชมีเหตุผลรอเราเราผมคิดว่าเราเรารอดูการ รับผิดชอบของทางรายการว่าจะเป็นอย่างไรครับ
อืม โอเค ขอบคุณค่ะขอถ่ายภาพนิ่งท่านผู้ว่า
พี่บีโทรหาพี่เหรอเมื่อคืนเมื่อ